We request the cooperation of
ยังออกหันออกแบบมันต้องมีบัตรอีกแม่นบ่
มีแต่มีบัตรออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายไป ครั้งแรกของฮะ
สะอาด
ขยะมีบ่ สวัสดีครับทุกคนครับนะฮะวันนี้บ่าวโบ้ก็มากับน้องสาวลาวคนหนึ่งนะฮะ สบายดีน้องสาวลิน
สบายดีจ้า
น้องลินในคลิปนี้ไอ้จะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะฮะไอ้สิพาน้องลงไปใต้ดินได้น้องเห็นบ่นั่น
อ๋อเห็นแล้ว
มีใต้ดินเด้ น้องเสื้อบอกว่าถนนเนี่ยมีใต้ดินทางล่าง
เจอพอไอบอกแล้ว
ไอ้บอกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปเห็นว่า
บ่เคย
วันนี้ไอ้สิพาน้องไปใต้ถนนแต่ว่ามีเมืองใต้ดิน
ลงไปมันสิเป็นแบบ อันนั้นบ่
ฮะ
มันมันเป็นอะไร
จินตนาการจินตนาการว่ามีอย่างแน่
มันก็คล้ายๆที่อยู่ห้างบ่
โอ้ ใต้ดินมีห่างคือจังห่างนี่น้อง
บ่
แม่นเอาน้องมองไปถนนน่ะ เอาพร้อมหรือยังก่อนพร้อมหรือยัง
พร้อมเอาพร้อมก็ต้องพร้อม
ก่อนสิไปอ้ายอ้ายอยากให้น้องลินฝากช่องน้องน้ำแน่
น้องลิ้นสาวไทยนะทุกคน บ่บ่มีน้องแต่ลิ้นสาวไทย
ลินสาวผู้ไทยมีคำออดอ้อนให้ เอฟ ซี เข้าไปติดตามบ่ลองเบิ่งดู
ฝากเข้าไปติดตามช่องส่งให้เด้อมีคลิปถ้าอยากเบิ่งคลิปน้องก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อทุกคน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
ใช่
ไป ฟังนี่น้องฟังนี่ ฟังนี่เด้ฟังนี่
อะไรอ๋อใคร
น้องลินก็ได้แต่ย่อมย่อมมองมองเลี้ยวเบิ่งเด้น้องลินภาษาบ้านเฮาน่ะสะพานเนี่ยเอิ้นเอิ้นอีหยังน้อง เดี๋ยวกันนะ ภาษาบ้านเฮาสะพานเพิ่นเอิ้นอีหยัง
สะพานเอิ้น โอคันได
หัวคันได
อ๋ออันที่เป็นย่างๆอันนี้นะคะเขาเอิ้น
บ่ที่เฮาเหยียบอยู่นี่นะ
จะเขาก็บูคือกัน
อันนี้คือสกายวอล์กเด้
บ่
แต่บ้านเฮาเอิ้นอีหยัง
โอ้โห
โอ้บ้านตัวบ่มีเด้
บ่บ่มี
มีแต่ขวาเนาะ
แม่น
มีแต่ขวาสะพานนี่เฮาสิไป โอ้ยไปท้ออายอดใจบ่ได้แล้วไปพี่น้องเอ๋ยพาน้องสาวลินไปทั่วเมืองใต้ดินของประเทศไทยเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวในชีวิตว่าซั่น เอาลองเบิ่งน้องลองเบิ่งไป มาฟังนี้
บ่บ่
ฟังนี้จะมีหัวคันไดเดือนเนี่ย
อ๋อ
เฮ้คนหลายวะลิน
หลาย
คนหลายวะน้อง
หลาย
เออ มองเหี่ยวมองเอาเนี่ยเนาะประเทศไทยอยู่ในห้างกะ ไปจะได้ไปชิมรสชาติอาหารอยู่ในห้าง
แซ่บได
แซ่บแบบใด
อันก็มันก็โน่อยู่แต่มันก็สิบ่โน่หลายส่ำปลาแดกแบบที่บ้านเรา
โอ้
ส้มตำอิหยังแบบนี้
นี่ฮอแล้วฮอแล้วฮอแล้วใต้ดิน
ตื่นเต้นเลย
ปะ เอาละทุกท่านนะครับน้องลิ้นชิดฝั่งขวาด้วยน้อง น้องลิ้น ชิดฝั่งขวาน้องเอ๊ะ น้องลิ้นเป็นกะที่ว่าครั้งแรกเนาะทุกท่านนะกะที่ว่าบอกสอนน้องนะในสิ่งที่ดีนะในสิ่งที่อ่าคนไทยเพิ่นปฏิบัติเนาะ ตอนนี้บาวโบเองกะลงมาฮอดชั้นใต้ดินแล้ว นี่น้องลิ้นเป็นกะ บันทึกภาพไว้เนาะความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตได้มา อุ้ย น้องลิ้น มีห่างอยู่ได้ฟังเนี่ย
ทานข้าวที่
มีห่างอยู่เด้
twenty-one
ถ้าถ้าอยู่ในนี้บ่ฮู้เลยว่าข้างนอกแจ้ง
เราก็จะลงรถไฟฟ้าใต้ดิน
หรือมืด <laughs> พอเขาเปิดไฟเบิ่งแบบนี้นะคือแบบยังแจ้งอยู่
อ้อที่ เพื่อไป
มีห่างนำได้น้อง
นะครับวันนี้ก็
เข้าไป
จะพาน้อง
แมน
น้องลิง
อ้าว
โอ้ยมีทาง
ฮะ
ลงไปอีกก็ได้
ได้เป็นลิฟต์เด้ เพราะว่ายังมีอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นของผู้โดยสาร นี่เลยเขามาเขามาแล้ว ปาลงเล่นมาอีกฝั่งหนึ่งเด้
น้องรีบบอก
แมนปะ คือน้องลินน้องลินมันจะมีนางสร้างภาพ อีกคนหนึ่งเนี่ยพี่น้องไอ้ที่มาซอยน้องลินในการ อ่าสร้างคอนเทนต์เนาะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวให้น้องลินไปซื้อตั๋วให้ดีกว่า ให้น้องลินไปซื้อตั๋วให้พี่หน่อย
ยังไงอ่ะ
บอกว่าไปสนามชัย
ไป
อ่ะอันนี้อาจจะทดสอบน้องลินเนาะเป็นครั้งแรกที่น้องลินที่จะไปซื้อตั๋ว
โอ้ยตื่นเต้น
ตั๋วรถไฟ ตั๋วรถไฟ บี ที เอส เนาะ
กล้ากล้ากลัวกลัว
ฝากให้ไปซื้อให้ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้
เอออ่ะบอกว่าไปสนามชัยหนึ่งคน
ไปใส่
ไปสนามชัย
สนามชัย
อ่ะฝากเนี่ย โทรได้ขอเนี่ยเด้อ
แบบซื้อ ของเขาก็ซื้อบอก
มองตัวมีแล้วอ่ะไป
ไป
ไปสนามชัย นี่เข้าไปทางนี้เลยทางเขา เอาละทางมาชม น้องลินทางนี้ มีทางเขา
ครั้งแรก
ประสบการณ์เทื่อแรก
ก็จะประมาณ
จักบาทน้อง
สามสิบหกบาท
ฮะ
สาม
คือใส่เงินบาทเป็น
ฮะ
คือใส่เงินบาทเป็น
อ้าวเขาทอนมาให้เอาเท่าใดก็เอา
อ้าวไป่ะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง เราเอาตั๋วให้น้องลีแป๊บนึงครับ น้องลีซื้อตั๋ว
ต่างคนต่างถ่ายกันเนาะเฮาไป น้องลิ้นลงมาน้องลิ้นเห็นอีหยังแน่เนี่ย
เห็นเห็นแนวที่เราบ่เคยเห็น
ฮะ
มันก็เราก็บ่
เบิ่งพื้นนู้นน่ะ
สะอาดแรงทุกคน
ฮะ
สะอาด
ขยะมีบ่
บ่มีเลย
น้อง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 ลิ้นลองสังเกตว่ามีถังขยะบ่ นี่แหละคือสิ่งที่อ้ายอยากให้น้องได้เรียนรู้และเห็นว่าประเทศไทยน่ะสะอาด อันนี้คือสันใต้ดินลึกลงมาสามสิบเมตรเนี่ยจากจากจากดินนะ
แบบ มัน คือแนวไปนี่นะมันบ่เห็นรอยอันนั้นเลยเนาะ
ฮะ
มันใส มันสะอาด
อิหยัง อันนี้วะ
แม่นแบบเขาคือสิอนามัยคุมื้อเลยเนาะ
คือคนไทยน่ะเพิ่นจะมีจิตสำนึกในการอ่า ในการรักษาความสะอาดน้องเบิ่งแต่ละคนเด้เพิ่นบ่มีขยะเพิ่นบ่ทิ่มขยะเด้
แม่นถ้าที่ลาวนี่
เอาให้น้องเว้าหน่อยนะเป็นจังได
ที่ลาวแต่ อ่า คันแบบเป็นทางแบบนี้เขาก็อาจจะบ่ถิ้มเนาะแต่ถ้าแบบคืออยู่นอกคือแบบทางรถทางอิหยังแบบนี้ก็แบบขี่รถไปก็เห็นขยะอิหยังหลาย
มักบ่
มัก
เอาชิดฝั่งขวาน้อง ชิดฝั่งขวาเด้อนะ ครั้งแรกของชีวิต
มีจักชั้นข้างบนนี้
โอ้สี่ชั้นเด้
อ๋อ เขาจกลงมาได้แนวใดวะ <laughs> ลึกแรง
<laughs> นี่น้องเห็นรถไฟน้องคิดว่าเป็นรถอิหยังรถมุดดินหรือรถอิหยัง
ไป
นั้นชานชาลานะครับ
ใช้รถไฟ
ฮะ
อยู่ในนี้บ่
นั้นชานชาลาล่างสุดละ
แม่น
เราจะขึ้นรถไฟ ดูที่น้องน้องลินจะเสี่ยงทายจะเลือกซ้ายหรือขวา
ยังบ่เคยเห็นคือคือกันกับอัน คือกันกับรถที่นั่นบ่ที่เราขี่มานั่นรถไฟนั่นนะนั่นน่ะบ่หรือว่า
อันนั้นเป็นรถไฟลอยฟ้า
บนฟ้านะครับ
อันนี้อยู่ใต้ดิน
แต่มันคนละแบบกัน
ก็รถไฟคือกันนั่นแหละแต่ว่าแลนคนละ
แต่อันนั้น
คนละอย่างกันลอยฟ้ากับบนดิน วิวก็จะบ่เห็นเด้ เราจะไปฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้
งงไหมซ้ายขวาไปคนละทาง
อืม
ไป โน่นนะ เราจะไปสีลมวัดมังกร
นี่คือเราจะไป คนหลายวะ
หลาย หลายแรง อ้ายรถนี้นะมันสิไปแนวใดมันสิมุดไปคืออันขี่กระเดินอยู่บ่
โอ้ถ้าขึ้นชื่อว่ารถใต้ดินก็ประมาณนั้นเด้น้อง
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเจาะเป็นอุโมงค์เด้ เพิ่นเจาะเป็นอุโมงค์ใต้ดิน
อ๋อเจาะเอา
แล้วก็เฮ็ดรางรถไฟอยู่ในใต้ดินเราจะบ่เห็นวิว
แบบเวลาเราไปฮอดอันแถวอันนี้นะ คือทีนี้เวลาเราขี่ไปนี่มันก็สิมีแบบนี้อีกแม่นบ่
มีมีมี
อ๋อ
เป็นเฮาตอนนี้เราอยู่ในใต้ดิน
โดยแบบ
ถ้าเราจะขึ้นไปบนดินเราต้องย่างขึ้นไปตรงบันไดอีก
บัดเราไปฮอดพู้นก็เราก็ต้องได้ย่างขึ้นอีก
แม่น เดี๋ยวน้องสิเบิ่งน้องเห็นรถครั้งแรกอะเนี่ยน้องมาแล้วมาแล้วนี่ เบิ่งอยู่เนี่ยคืออิหยังเนี่ย คือคืออิหยัง
คือ จักเป็น ไหลๆคือแบบอันนั้น คือขั้นไดเลินเนี่ย
คือในเรือนโอ้โห
มันก็ไหลๆแบบนั้นเลย
คนหลายบ่เบิ่งนะ
คนหลาย เขาเข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลยจะมาให้คนนั้นให้ออกมาก่อนแล้วน้องเด้อ
อ๋อ
เป็นละเป็นเป็นมารยาทนะ ฟังนี่กันเลยน้องลิ้น ฟังนี่ ไป
ไม่แป๊บเดียว ประมาณห้านาทีสิบนาที มาถึงแล้ว
วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปน้องลิน
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีสนามชัยแล้วนะครับ มาแล้วสนามชัย แห่น้ำมาเอง
ไปน้องลิน
ข้ามเลยนะ
มีอีกหนึ่งไฮไลท์ด้านด้านบนนะ
เดินเดินขึ้นไหม
เอา ยื่นชิดฝั่งขวา ฝั่งขวาเลยน้อง น้องฮูบอกว่า นี่คือสถานีใต้ดิน และมีอีกสิ่งหนึ่งที่น้อง จะตะลึงเด้
เอียงละ
ขึ้นมานี่น้องสิเห็นแบบเฮ้ย มันคือวัดมันคือราชวังมันคืออย่างนี้
ขึ้นไปแล้วฮอดแล้วเห็นเลยเหรอ
คือเขาจะเอาแบบว่าศิลปะของประเทศไทยนะ มาจำลองไว้ที่สถานีแห่งนี้
อ๋อ
มาเตรียมเตรียมเตรียม
ถึงแล้วนะ
นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่อ้ายอยากนำเสนอ น้องลิน อืมมันคืออีหยังเนี่ย ฮะ
คือหยัง
อันนี้คือสถานีนะเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยเนี่ย
อ๋อ
แต่สิ่งที่น่าตะลึงไปกว่านั้นจะเป็นการจำลองอันนี้จะเรียกว่าท้องพระโรง และนี่ก็จะเป็นกำแพงกำแพงวัดพระแก้ว
อ้าวกำแพงวัดพระแก้วมีด้านล่างด้วย
คือเพิ่นจะเอามาจำลองให้นักท่องเที่ยวเวลานักท่องเที่ยวขึ้นมา สิได้เห็น
อ๋อ
อันนี้เป็นสถานที่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเด้น้อง
งามเนาะ
งามบ่
แล้วขึ้นไปห้างจะเห็น
ขึ้นไปแล้วเราจะเห็นถนนก่อน เห็นถนนแล้วจึงค่อยได้เห็นวัดพระแก้ว
อ๋อ
เอาถ่ายรูปไว้น้องถ่ายรูปเด้อ
จะไปของวัดพระแก้วเลย
เราจะไปทางนี้น้องลิ้นไปทางนี้แล้วก็ออกไปทางฝั่งซ้ายเด้อน้อง น้องคิดว่ามันคืออีหยังเนี่ย
คือแบบ มันเป็น คือราชวัง
บ้านเฮามีบ่
<laughs> บ่มี
บ้านเฮาก็บ่มีเนาะถ้าเห็นก็เห็นคือจังหวัดเนาะ
แม่น คือแบบ
งามบ่
งาม
Attention please.
ไป
We request the cooperation of all passengers.
ยังออกหันออกแบบมันต้องมีบัตรอีกแม่นบ่
มีแต่มีบัตรออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายไป
Unattended. Please notify any M R T staff immediately.
ตรงนี้
ที่ในคลิปเลย ลงกันไม่ไหวไม่ไหว
คือเบิ่งคือจังน้องลินเพิ่นบ่ค่อย สิตื่นเต้นสักเท่าใดเนาะ บ่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าใดน้องลิน
ก็ตื่นเต้นอยู่มันตื่นเต้นในใจแต่มันบ่ออกมา
ฮะ ว่าได้นะ ฮะ
มันตื่นเต้นในใจแต่มันแบบมันบ่มีอาการออกมาหั้นนะ
ว่าซั่นบ่
<laughs> แม่น
เอ้า
ใจน่ะมันตึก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 อยู่นะ
น้องเห็นอิหยังแหน่ลงมาใต้ดินน่ะ
ได้เห็น อันที่เราบ่คุ้นเคยและอันที่เราบ่เคยเห็นนะ
รถไฟฟ้า
แม่นรถไฟฟ้า
คืออิหยังรถไฟฟ้า มันคืออิหยังเอาในจินตนาการน้อง
อ๋อมันคือตัวนอนนี่แหละ แบบที่มันมุดเข้าไปใต้ดินได้ คือคือบ้องอหย่างวะบ้งกือบ่บ่แม่นบ้งกือมันอยู่หั่น คือ จักบ้องอหย่างเนาะเวลาเราคลิกเข้าไปแล้วมันสิมีวงขาว โอ้ยแจ้งเด้
นะ
<laughs> เริ่มตา
คือมันจากใต้ดินเลยเนี่ย
โอ้คือตอนอยู่ลุมเลยตอนอยู่ลุมนี้มันหนาวเลย มันอยู่แอร์ <laughs> คือรถนั่นก็หนาวขึ้นมาแล้วพันฮ้อน
โอ้
อุ้ยฮ้อนขึ้นมาแล้วก็
ไปได้ไหนน้อง
งามแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสตอนนี้นะ <laughs> มึนไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวอ้ายใส่น้องอยู่นี่เด้ออ้ายสิเมื่อก่อนเด้อเมื่อเองเด้อได้บ่
บ่ได้
บ่ได้ นี่แหละคือความงามนี่ตอนนี้เราอยู่แถวๆเขตพระราชฐานเลยเด้น้อง
อ๋อ
ตรงไปนี่จะเป็นวัดพระแก้ว
บ่
วัดพระวัดพระแก้วแล้วก็ไปวัดเอ่อวัดโพ
อ๋อแล้วมันสิมีมันอยู่คนละฝั่งบ่กับวัด
แม่นอยู่คนละฝั่งกันแต่ว่าเส้นทางไปทางเดียวกัน ไปจั่งใดถูกใจบ่
คือใจ งาม
ขอบคุณเมืองไทยแน่
ขอบใจเด้อที่ เฮ็ดให้คนมาท่องเที่ยวได้หลายแล้วก็แบบ
ขอบขอบคุณขอบคุณเป็นภาษาบ้านตัวเองอะนะ
ชื่นชม ฮะ
เป็นภาษาผู้ไทยเฮาน่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่แบบว่าให้คนลาวได้มาชื่นชมประเทศไทยให้คน ต่างประเทศไผๆก็ได้มาหั้นนะได้มาเห็นจุดๆนี้หั้นนะถ้าไผบ่มาก็คือแบบพลาดแรงคือเรามาเรามาไทยนะเราก็อยากแบบเอออยากรู้อยากเห็นหั้นนะ เราก็ดีใจที่ได้มาเห็น ในมื้อนี้
เชิญชวนพี่น้องเฮามาเที่ยวเนี่ย
มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่คันแบบสมมุติว่าบ่แบบ เราบ่มีเงินอิหยังแบบนี้ก็เราแบบมาหาเงิน เราก็ออกมาหาลิ้นก็ได้ มันก็แบบบ่สิบ่ได้ค่าใช้จ่ายหลายปานใดเนาะ
ฮะ
เราก็ว่า
ดีใจนะน้องเนาะ
ใจ
ฮะให้กะ ให้ก็ถือว่าดีใจที่ได้พาน้องลินมาเห็นนะฮะสิ่งที่น้องลินบ่เคยเห็นนะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่ามักคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเข้าไปรับชมคลิปน้องลินทางช่องน้องลินสาวผู้ไทยบ่มีคำว่าน้องเนาะ
สาว เอ้อ ลิ้นสาวผู้ไทย
ลินสาวผู้ไทยพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองจะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพบพ้อกันกับเอ่อ อี พี ต่อไปคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะสำหรับมื้อนี้สบายดีน้องลิน
สบายดี
สบายด
บ๊ายบาย
ี บ๊ายบาย